ใครซน ใครนำขึ้น ใครนำขึ้นเนี่ย อ่ะ วันนี้ไม่ช่วยนะ วันนี้ไม่ช่วย ให้ลงเอง ให้ลงเองนะ ให้ลงเองนะแมงโก้ นู่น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 อีกตัวหนึ่งนู่น ใครอ่ะ นู่น อ๋อชานมชานมพาน้องขึ้นไปเหรอลูก